สวัสดีครับ วันนี้อิหยังวะ Buyer's Guide จะขอแนะนำแท่นชาร์จไร้สายจาก Xiaomi ซึ่งสามารถทำการชาร์จแบบไร้สายได้สูงสุด สามสิบ วัตต์ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือสามารถถอดออกมาเป็น power bank ไร้สายขนาด หมื่น มิลลิแอมป์สามารถทำการชาร์จพร้อมกันได้สูงสุด สาม อุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันครับ แท่นชาร์จตัวนี้จะเป็นโมเดล ดับเบิลยู พี บี สองห้า แซด เอ็ม วัสดุเป็น พี ซี เอ บี เอส ทนความร้อนสูง น้ำหนักประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า คูณ เจ็ดสิบจุดหก คูณ สิบแปดจุดสามห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ใช้เวลาชาร์จจนเต็มประมาณ สี่ ชั่วโมง สามารถทำการชาร์จโดยการเสียบบนแท่น หรือทำการชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C ก็ได้ ตัวแท่นสามารถเสียบกับ charger ได้สูงสุด สิบแปด วัตต์ แต่ไม่ได้แถม charger มาในแพ็กเกจนะครับ และสามารถชาร์จให้อุปกรณ์ได้สูงสุดถึง สามสิบ วัตต์ ทั้งแบบไร้สายและผ่านสาย ยู เอส บี รองรับการชาร์จพร้อมกันได้ สาม อุปกรณ์ ในราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท จริงๆ แล้วผมเคยเห็นแท่นชาร์จลักษณะนี้มาก่อน เป็นของสกายจากเกาหลี ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เท่ากัน แต่สามารถชาร์จไร้สายได้เพียง สิบ วัตต์ ในราคาที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นแท่นชาร์จไร้สายของ Xiaomi จึงมีความน่าสนใจมากๆ แต่ก็มีข้อเสียที่ผมไม่ชอบเอาซะเลย คือสาย ยู เอส บี ที่เชื่อมต่อจากตัวแท่นไม่สามารถถอดออกได้ และแท่นชาร์จนี้ไม่มีพัดลมในตัว จึงมีความร้อนในขณะใช้งาน แต่ก็ยังไม่พบปัญหาใดๆนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิป full review ให้ดูอีกครั้ง สำหรับคลิปนี้ อิหยังวะ Buyer's Guide วันนี้ขอฟันธงว่าคุ้มค่ามากครับ อย่าลืมกดติดตามช่องอีหยังวะ และสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ